มาฮะ ในชีตบอกว่า จะคำนวณเรื่องทรงกระบอกกลวงเนี่ยมันก็มีทรงกระบอกอย่างนี้นะ แล้วก็มีความสูงสูงนอกสูงในแต่ว่า h เนี่ยมันเท่ากันนะครับ มีรัศมีนอกแล้วก็รัศมีในอ่ะทำเหมือนพี่เลยเห็นไหม ตัวตัวนอกคือใหญ่กว่าให้เป็น R ใหญ่นะครับ ตัวในเล็กกว่าก็เป็น R เล็กนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยกำหนดให้รัศมี R เล็กคือภายใน R ใหญ่คือภายนอก h คือความสูงนะครับ พื้นที่หน้าตัดทั้งสอง อ๋อ คือ pi r กำลังสองนี่คือพื้นที่นะแต่ถ้าเกิดว่าเอาพื้นที่หน้าตัดสองข้างมันก็มีคือมีฝาบนฝาล่างก็คูณสองนะครับเป็นสอง pi r กำลังสอง พื้นที่ผิวด้านนอกของทรงกระบอกกลวงอ่าผิวด้านนอกคือสอง pi r สอง pi r แล้วก็คูณด้วย h มีพื้นที่ผิวด้านในก็คือสอง pi r เล็กคูณด้วย h นะครับเพราะนั้นพื้นที่ผิวทั้งหมดอ่า อันนี้มองออกไหมว่ามันมีหนึ่ง สอง สามพื้นที่ผิวทั้งหมดอะมองออกไหม มันคือ ตรงที่เป็นโดนัท ใช่ไหมครับ มีสองอัน ถูกไหมฮะก็คืออันนี้ แล้วมันก็คือตรงที่เป็นแผ่น แผ่นใน แล้วก็แผ่นนอก แล้วก็แผ่นนอก นึกออกไหมฮะ แผ่นในก็คือ R เล็ก แผ่นนอกคือ R ใหญ่คืออันนี้ แผ่นในคือ R เล็กคืออันนี้ โอเคไหม โอเคไหม
ครับ
มันมีทั้งหมดสี่ผิวนะครับ แผ่นนอก สี่เหลี่ยมใหญ่ๆแผ่นในสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วก็ฝาบนกับฝาล่างนะฮะอืมสี่ผิวอย่างนี้ ทีนี้ตรงนี้เขาดึงตัวร่วมได้ด้วยเนี่ยเห็นเปล่า สอง พาย r h r ใหญ่บวก r เล็ก แล้วตรงนี้ก็ r ใหญ่ลบ r เล็กโอเคพี่เข้าใจแล้วที่เมื่อกี้น้องบอกว่าสูตรมันต้องบวกใช่เปล่า สูตรบวกเพราะว่าตรงนี้ใช่ไหมเป็นพื้นที่ผิวข้างอ่ะแผ่นสี่เหลี่ยมอ่ะ มันเอามาบวกกันอืม โอเคเพราะนั้นเราก็ดึงตัวร่วมสองพายทีนี้แล้วได้อย่างนี้จริงๆถามว่าสูตรนี้ต้องจำไหมพี่บอกเลยว่าไม่ต้องจำนะครับโอเคไหม ไม่ต้องจำนะฮะ ถ้าจะสอบที่โรงเรียนแล้วอยากจะจำนิดหน่อยอ่ะก็พอจำได้ แต่ถ้าจะไปสอบ แข่งขัน สอบปลายภาคหรือว่าสอบแบบระดับม.ต้นอะไรเงี้ยที่มันมีสูตรเยอะแยะ สูตรนี้ไม่แนะนำให้จำนะครับ เพราะว่าสูตรนี้คิดมาได้ง่ายๆเลยคิดมาจาก หนึ่ง ก็คืออันนี้ ถูกปะ ผิวในเอ่อผิวนอก ผิวนอกอันที่สอง ก็คือผิวในใช่ไหมผิวใน นะฮะผิวใน เอ่อจริงๆ h ต้องเท่ากันนะครับผิวใน อันที่สาม ก็คือนี้ฝาบน แล้วก็ฝาล่าง นะครับ โอเคไหมสี่อันเอาสี่อันนี้มาบวกกัน ซึ่งอันนี้มันอันเดียวกันก็คือคูณสอง นะอันนี้ดึงตัวร่วมได้เพราะว่า h มันเท่า นะครับแล้วท้ายที่สุดอะทั้งหมดก็ดึงตัวร่วม เอ่อสองพายได้ อย่างนี้ โอเคไหม
ครับ
เราจึงเป็นที่มาของสูตรนะฮะ อันนี้หนึ่งเรื่องนะหนึ่งเรื่องเรื่องที่สองคือปริมาตร เมื่อตะกี้ที่พี่อธิบายเรื่องโดนัทอ่ะคือพี่เน้นอธิบายไปที่ปริมาตรโอเคปะ พี่ลืมคุยเรื่องของพื้นที่ผิวนะครับ อ่าเพราะนั้นเราก็ไปดูที่ปริมาตรนะฮะ ปริมาตรมันก็มีอยู่สูตรเดียวสูตรเดิมของปริซึมอ่ะพื้นที่ฐานคูณสูงนะครับ ซึ่งพื้นที่ฐานเนี่ยต้องคิดเป็นโดนัทนะที่เราคุยเรื่องโดนัทเยอะแยะเลยอ่ะก็คือเรื่องนี้ นะพาย r ใหญ่ยกกำลังสองลบพาย r เล็กยกกำลังสองทั้งหมดคูณด้วย h นะฮะดึงค่าพายออกมาได้ ก็จะได้สูตรเป็นพาย h r ใหญ่กำลังสองลบ r เล็กกำลังสองนี่คือปริมาตรของ ทรงกระบอกกลวงนะครับ แล้วมันก็จบแล้วนะจริงๆมีแค่นี้เองอะเรื่องนี้มันไม่ยากหรอกง่าย ที่เหลือก็ลองทำทำโจทย์กัน